ไปเปลี่ยนเองได้ป่ะ
ห้องน้ำมันเลอะเนี่ย ห้องน้ำมันเปียกมันเลอะดิเปียกฉี่ก็ไปเลย
พี่แมนสู้สู้ อ้าว จับขาเลย เย้พี่แมนเอ้า เอาทิ้งลงไป ขาดไปนิดนึง
กางเกงมันหลวมปะเนี่ย ดึงเอวกางเกงตลอดเลยอ่ะแม่ไม่ยอมเย็บเอวกางเกงต้องโทษแม่มัน
กลับไปเลยจ้า
เอวมันหลุดกางเกงหลุดตูดไปแล้วมั้งอ่ะน้องแมน
สายสายหลุด สายหลุด สาย มันหลุด กางเกงหลุดไม่ใช่สาย
อ๋อนึกว่ากางเกงหลุดตูด
สาย ใจเย็นป๊อปใจเย็น เขย่าให้เต็มที่ ได้เขย่าให้เข้าที่เข้าทางดิ
ไม่ต้องหายใจละดึง
กลัวอะไรที่ไหนเล่า จะถอยสิลูก เตะน้องอิมท่าไหนก็เตะเขาท่านั้นล่ะลูก น้องอิมเนี่ยเธอเป็นสาวที่ไม่ธรรมดานะ โอ๊ยชนะแทบขาดไปเลยแม่
เดี๋ยวนักกีฬาสนาม D Dog นะครับ ใส่อุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ จนถึงคู่สุดท้ายคือคู่69 นะครับ เนื่องจากสนาม A นะครับ เรามี 61 คู่เหลืออีกประมาณ 5 คู่สนาม A จะสิ้นสุดการแข่งขันนะครับ รบกวนนักกีฬาสนาม D Dog นะครับ ทุกคู่นะครับ D Dog ทุกคู่นะครับ ใส่อุปกรณ์พร้อมลงทำการแข่งขันนะครับ ถ้าผมเรียกก็ให้ลงเลยนะครับ ครับรบกวนนักกีฬาสนาม D Dog โค้ชนะครับ ผู้ปกครอง ช่วยบอกนักกีฬาสนาม D Dog นะครับ ใส่อุปกรณ์พร้อมตลอด เราจะมีการโยกสนามย้ายไปแข่งสนาม A สนาม A เหลืออีก 5 คู่สิ้นสุดการแข่งขันนะครับงั้นรบกวนนักกีฬาสนามดีด็อกทุกคนเลยนะครับ
แหมเธอถอยแบบว่าบาง
อยากเข้าน้ำแต่ว่ามึงกูว่าเขาแบบ ต้องได้เลย
ทำไมไม่ได้อ่ะ
สนามสี่คู่ที่ 51 ลงสนามเลยครับ 51 สนามซีแคทครับ ฝ่ายน้ำเงินมายังครับฝ่ายน้ำเงิน
น้องแล้วหนึ่ง